สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเปิดกล่องจุ่มมิโกะกันนะคะน้องมิโกะ นี่
อันนี้ของขวัญอะไรเนี่ย
ของขวัญที่ ไปแข่งได้ที่
สิบ
สิบเก้า
โอ้โหได้ทีเยอะจังเลย
เราอยากได้ตัว
แต่ที่หนึ่งก็จะให้อยู่ที่สิบเก้ายังอยากได้ยังไง
เราอยากได้ตัว เราอยากได้อันนี้ตัวอะไร อันนี้แพะแล้วกันเรียกว่าแพะเราอยากได้แพะกระต่าย ตัวนี้
หลายตัวจัง
แล้วก็สามตัวนี้
ได้เยอะจัง
มาเปิดกัน โอ๊ย โอ๊ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเจ้าแม่กล่องจุ่ม เราจะไม่เช็คการ์ดนะ
ไม่เช็คการ์ดแต่แอบดูการ์ด
เอ้ยไม่แอบไม่แอบ ซามินามินาอะอะไอเอ วากาวากาเอเอซามินามินาเอเอวากาวากาเอเอ นามินามินาอะเอเออะอะเปิดไม่ได้แล้วเอเอ เฮ้ย นี่อะไร
สีที่ชอบไหม ว้า
ว้าว
ว หูทำไมหูยาวดีจังกระต่ายเอาหูมาด้วย
ตัวที่อยากได้
ใช่เลยกระต่ายตัวนั้นแหละ ใช่
ตัวที่อยากได้
ว้าวเลยว้าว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 ดูดิตาสวยไหมลูก
ตาสวย
อ่ะ จับเข้ามาดีๆหน่อยดิ อ่ะจับหูมันจับหูมันเออจับหูมันหน่อย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่
แล้วมันมันรูปหัวใจด้วย
นะ โอ้โหสวยน่ารัก โอเคสมที่อยากได้อยู่
นี่
ขอบคุณค่ะบุยบุยเลย
ขอบคุณค่ะบุยบุย